อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่พัทยา Slowride Coffee and Cafe ตรงนี้เรียกว่าบางละมุง ทางเข้าเลี่ยงเมืองพัทยาอยากให้มาเหลือเกินบรรยากาศดีมากๆ สิงสาราสัตว์เยอะมากเลยนะคะแล้วก็เชื่องด้วยนะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ คุณจักรพงศ์มันหาดี คุณแบงค์สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แบงค์เล่าให้เราฟังเลยว่า บรรยากาศของร้านเราเป็นยังไงภูมิใจนำเสนอเมนูอาหารยังไงบ้างจ๊ะ
บรรยากาศของร้านผมนะครับก็จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับตัวโครงสร้างอาคารของเรานะครับก็จะแฝงตัวอยู่ในร่มไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ทำให้บดบังธรรมชาติเรามีโซนทั้ง indoor และ outdoor ให้เลือกนั่งได้เลยครับอาหารของเราก็มีความหลากหลายทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติครับผมเมนูที่1นะครับก็จะเป็นเมนูผัดฉ่าทะเลกระทะร้อนครับผมเครื่องผัดฉ่าตำเองนะครับค่อนข้างที่จะเผ็ดร้อนนะครับแล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพรนะครับก็จะมีกุ้งครับมีปลาหมึกนะครับมีหอยแมงภู่ครับผม
ค่ะ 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 ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
เป็นสเต็กลาวกระทะร้อนนะครับเป็นเนื้อออสเตรเลียส่วน ribeye คัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับเราทำในครัวสุกมาแค่ 50% นะครับส่วนคุณลูกค้ามาย่างเลือกระดับความสุกด้วยตนเองได้ที่โต๊ะนะครับผมเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
ไปเมนูต่อของ Slowride Coffee and Cafe พัทยา
ครับต่อไปก็จะเป็นเมนูผัดพริกแกงใต้สตอกุ้งนะครับตัวเครื่องแกงเนี่ยครับมาจากพัทลุงนะครับเป็นบ้านเกิดของคุณแม่นะครับส่วนสตอนั้นเราเป็นสตอข้าวนะครับเพื่อต้องการกลิ่นหอมของสตอที่ชัดเจนนะครับ
เราไปน้ำซุปกันดีกว่า
เป็นเกาเหลาไก่น้ำใสนะครับอันนี้เป็นเมนูที่เราคิดกันขึ้นมาเองนะครับเราใช้ปริมาณโครงไก่ที่เยอะเคี่ยวข้ามคืนนะครับเพื่อให้ดึงรสชาติของตัวน้ำซุปออกมาครับผม
โอ้ อีกหนึ่งจานอันนี้
เป็นข้าวผัดคะน้าปลาเค็มครับเราใช้ปลาอินทรีหอมนะครับทอดสุกเพียงแค่ 70-80% นะครับจะมาบี้ขยำกับข้าวก่อนที่จะลงไปผัดนะครับเราก็ใช้วิธีการผัดด้วยไฟแรงนะครับจะทำให้ข้าวแห้งหอมกลิ่นปลาเค็มนะครับครับผม
นี่เลยมาเลยแม่ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นกระทะร้อนสเต็กลาวก๋วยเตี๋ยวไก่เครื่องดื่มนะจ๊ะ
ตัวอะโฟกาโต้นะครับก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับราดบนไอศครีมวานิลานะครับเมนูต่อไปนะครับคาราเมลมัคคิอาโต้ครับเป็นกาแฟดำที่เราแยกชั้นกับคาราเมลนมสดนะครับ
จัดเลี้ยงได้กี่คนเนี่ย
ผมรับได้ประมาณ100 ถึง 150 คนครับ
มาเลยนะคะอยากชวนมาจริงๆที่ Slowride Coffee and Cafe พัทยาหรีดการันตีให้เป็นอร่อยและ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Slowride Coffee and Cafe ตั้งอยู่ที่บางละมุง ทางเข้าเลี่ยงเมืองพัทยา ติดกับถนนเลียบทางรถไฟขาเข้าหนองเกตใหญ่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับนะคะลูกค้าที่เดินทางมาร้าน Slowride Coffee and Cafe พัทยา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะแบงค์
สำหรับลูกค้า AIS ใช้ AIS Point แค่ 1 คะแนนครับ ก็แลกส่วนลดค่าอาหาร 10%เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน หรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2567
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณนะคะแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ